get to cover german infantry will be arriving first but their armor won't be far behind we can't let them take this airfield boss wants a fighting position covering this We're area locked and loaded. Let's Let's อตัวดีเนาะเลวะเป็นเ,นเ,นเ,นเนชฟฟอร์แล้วเกลยดปยไม่แน่ใจว่าข้างหลังมีสองสูนมีฟอร์เบียครับวน e เจอร์รี่เวลาเซตอัพย in. ูแบทเลนนะผมเอาไว้ตรงนี้กันเติมคนไปเดี๋ยวจด PLOYMENT เนี่หันขึ้นหน้าโคเว่าเทนนิง

57มิตเมพลิเมตอร์เออปืนเอทีกันขนาด5้าสิบเจ็ดนินผมซื้อปืนจุด5้สูงจุดสามสูงม,มาใช้ก่อนทางนี้ไม่มีจุด5้สูงแล้วเดี๋ยวผมส่งอะไรเพิ่มมาขึ้นหน้าแล้วต่อให้ไราเพิ่แมนพวกนี้เขาไปถ่วงเวลาเนาะระหว่างที่เราลงางาังคาฟาสติฟายแนวหน้าอยู่ก็วอรเทนเนิงนะงเดิมใจอึดขึ้นนะ คุณพูดเวลาเขาเพิ่แต,แตอีกขึ้นรกับเอาเราเอาจะทัทุ่มเอ็นแาตเอเมอเอมาเหมือนน่วยษัทองเราจะทำงานไม่ค่อยได้เลย ไปสุดพิโ e ต i ด i ไปเดี๋ยวจับฟอร e มลุ้นนะเรดี้ดิโก้อคแล้ว็นไมเขาไปเก็บดาวส่วตัวนี้ผมจะโยนขึ้นบ้านไปเลยแล้วกันคุ้มนนิ่งเมเดิม เราคุดฟลาติ้งโปรเซสก็น่าจะได้เราแล้วส่วนน้ำมันผมกะเราออกบ้านรถถังเลยเนาะงดเหรอผมเอารถไปผมดวดดีกว่าเพื่ออย่างน้อยจะได้เจอกล่องกระสุนเพิ่มเพราะกล่องเนี่าดีนะ last away oh, mày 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 Cái phòng vừa lặng What about Munition Point? He's under attack! Mấy mày Nhìn Get ready

ดีกว่นตรงไหนไม่ไหวผมห้อยเลยเออไม่มีกล่องของสุนเลยไหมตาอไรทหน้าบ้านเราเน่ยจะเอาอยู่กันอยู่แล้วออ่ะโเคเดี๋ยวผมดึงทหารกลับละ เอาทอรรี่อามนต้องส่งคนไปเคลียร์คกหน่ยอย่าเอาช่างไปเก็บปืนไฟมาเลยเคลียร์ครับ นี่เอารถมาเติมพลจึ้งโอ้ยเชี่ยอย่างนี้รถต้ตายดิก็เลยโฟนเมนเฮ้ยเทคอัพบอกยัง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 เจ้าเชิญเม้นก่อนโอ้เชิญเม้นก่อนเชิญเม้นก่อนคือแนวหน้าตอนนี้เราแน่นด้วยพวกเพื่อนก็ปืนกลเราเยอะแต่อนาคตเราไม่แน่ จะทะลุได้ตูมาแลเกีมผมจะไม่เก็บเพิ่มแล้วกันนะคือเอาแค่นี้แหละตายก็ปล่อยเลยอย่างดีก็คือเก็บคุณกลนไว้เพราะว่ามันตัวพอแคปน,น่ะแล้วเดี๋ยวเอาใส่คูนีน่โฟเพิ่มมา,าจะว่าไปนะเราเป็นถึง มีทับอากาศทำไมไม่มีเครื่องบินมาช่วยเลยว่ายฆ่ามันหน่อยดิเสร็จก็น่าจะได้พอดีแหละอีพีกแกนไฟสุภิญญาลิติอุบัติเหตอธิการ <Find superiority. S 1> มตน,มนดีด่อกาบ เอมีเน uh, uh. uh. ิ้ยเรอยทุกได้แล้วรอขุดแคสกันกันบ้างกื้มไฟสูพริอริตี้ว้ยรถไฟบาลกไม่เกี่ยวรถไฟบาลกุไม่เกี่ยวเอ้าเสียฟิวดีโพไปแล้ว มูแต่ดูมูแตุ่วายกับกานหลังบ้านเสีอซูบีโฟม,มแล้วเอ,เอกันวันนี้นะ่ะโอ้ยเริ่มวุ่นวายแล้วออกออกออกเจ็บเจ็บ ปีสุดจัดทิ้งไป,ปตัวเฟบาดมาด้วยละกันฟูฟูคนละลูกติ๊กิบอมเพียโอเค <c oughs> โอเคเอินดิการก็เคลียร์แล้วเรียบร้อย โอ้นั่นหมายถึงตับเมลตายต็บเมลทหารอีลิตพี่มันดีจริงมาเพิ่มอีกแล้วทั้งประชาการมาเข้ามาแทงดู ยิงไม่เก่งใจกันเลยหน้ามีคันหนึ่งต่อปืนเฮีย่อปืเฮียต้องหันปืนไปช่วยยิงหน่อยแล้วแมนไปเควนแ่้ไป điều mẹ cũng sẽ cá nhân đã. là là chưa nữa. không, không có Chính. Chính. nhưng lùn nhưng không có đây. à, cũng phải được กระสุนเฮตี e. เลือดเท่าไหร่วะสองพันเฮีอโอ้ไม่ไม่ไม่ตายแล้วเนี่ย <c oughs> เกฟพานโกก็ตาย,ตายลว มันแทงตายแล้วเฟรดี้อันนี้เวอร์ชัน720โอ้เมื่อกี้เห็นเลือด2,000บ้าไปแล้ว